ก่อนชมคลิปย้ำก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะเป็นเพียงคลิปสอนวิธีการซื้อขายแล้วก็วางต้นไม้ขายแล้วก็ปลูกเท่านั้นนะครับไม่มีอะไรในการที่จะแนะนำการลงทุนให้พวกท่านลงทุนนะการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นจะต้องศึกษาเองทั้งหมดก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้จะมาทำคลิปสอนการตั้งวางต้นไม้ขายในตลาดนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ตลาดคึกคักมากนะแล้วต้นไม้ก็ออกมาสู่ตลาดกันเยอะรวมทั้งบั๊กที่ยังค้างต้นไม้โดยที่ขายไปแล้วแต่ก็ยังค้างอยู่เต็มไปหมดนะครับก็ คึกคักเพราะอะไรล่ะคึกคักก็เพราะว่าช่วงนี้นะ มันมีกระแสที่จะโคลนต้นไม้ใช่ไหมทำให้ตลาดของ Plant Undead ตอนนี้คึกคักมากเหรียญก็ขึ้นนะครับเหรียญก็ขึ้นก็ นี่ฮะก็ดูครับอ่าประมาณนี้เห็นไหมนะครับเป็นขาขึ้นที่โอเคขึ้นมานะครับนี่ถ้าตามนี้นะนี่คือกราฟหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่ขึ้นมาประมาณนี้ก็ มันใกล้แล้วล่ะครับใกล้แล้วที่จะได้เวลาโคลนต้นไม้อีกสิบวันถ้าเขาตามกำหนดที่จะปิดเซิร์ฟนะครับปิดเซิร์ฟเพื่อจะโคลนต้นไม้อันนี้ ใครที่กะว่าจะทำการ เข้าฟาร์มนะครับเข้าฟาร์มเพื่อที่จะ ได้ต้นไม้เต็มฟาร์มแล้วก็จะคุ้มที่สุดเพราะว่าคุณจะได้ต้นไม้พวกนี้ไปยัง อีกเซิร์ฟหนึ่งอีกเกมหนึ่งที่เป็น Chain Factory นะก็จะได้ต้นไม้เหมือนกับที่คุณมีอยู่ในตอนนี้นะครับถ้าผมซื้อให้เต็มฟาร์มผมก็ได้พวกนี้เต็มฟาร์มไปยังทางของ Chain Factory ที่เป็น พี วี พี นะครับผมและอนาคตนะครับก็จะ เป็นทางนี้เขาเรียกว่าฝั่งของฟาร์มก็จะมีเกมเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเกมนะครับผมก็เกมอีกเกมที่หลักๆก็บอกว่าเป็น พี วี อี ใช่ไหมแล้วก็ฟาร์มฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของเลี้ยง monster เลี้ยง อะไรเป็นฟาร์มลักษณะของต้นไม้แบบจริงจังขึ้นมานะครับก็จะเป็นสอง สองเกมที่เขาบอกกันตอนนู้นนะ นะครับเกี่ยวกับอัปเดตตอนนี้รู้สึกว่าฝั่งของฝั่งของฟาร์มเนาะ dev ก็ทำการประกาศมาแล้วว่ามีอะไรบ้างถ้าใครติดตามข่าวก็จะเห็นนะครับว่าจะมีข่าวอันนี้อยู่นะครับผมนี่ ข่าวนี้อ๋ออันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับอัปเดต พี วี พี นะอันนี้ข่าวอัปเดต พี วี พี นะครับอ่าดู นะก็ มีมีอะไรให้ไปทดลองกัน ถ้าใครยังไม่รู้ว่าไปทดลองไอไอตัวของต้นไม้ยังไงก็เข้าไปในหน้าจอของเว็บนะครับแล้วก็เข้าไปนี้ไปทดลองกันได้ตรงนี้นะครับ test beta นะทุกคนแต่มันยังไม่ครบทุกตัวนะอันนี้ใครอยากจะทดลองว่าตัวไหนเก่งยังไงก็ต้องติดตาม ไปแล้วไปทดลองกันเองส่วนอันนี้นะครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เกี่ยวกับที่จะรูปแบบของฟาร์มแบบเต็มตัวที่พูดคุยกันนะครับก็ตอนนี้ทั้งสองฝั่งของ dev นะเขาบอกแล้วว่าเขาแยกการทำงานของ dev ออกเป็นสองฝั่งเลยนะครับ pvu เนี่ยนะครับก็มาดูว่าฝั่งไหนจะทำงานได้แข่งขันเก่งกว่ากัน อ่ะต่อไปเข้าเรื่องนะครับ อันนี้คือข่าวที่อัปเดตขึ้นมานิดๆหน่อยๆ แต่จริงๆก็ไม่ได้นิดหน่อยนะ ถ้าใครติดตามข่าวก็ถือว่าแข่งกันเลยทั้งสองฝั่งนะ ขยันกันอัปเดตจริงๆนะครับผม อ่ะ มาเข้าเรื่องก็คือผมทำการซื้อต้นไม้มา สองสาม ต้นแล้วล่ะ ผมก็นะ ผมก็คล้ายๆว่าเราไม่มีดวงในการที่ drop ต้นไม้เหมือนคนอื่น เราก็ใช้เงินใช้เงินนะครับ เพื่อที่จะเอาต้นไม้ให้คุ้มนะครับ ในช่วงนู้นนะ เราก็ไม่ได้ซื้อช่วงที่ต้นไม้ถูกนะ เรามาซื้อตอนต้นไม้แพง <laughs> เหรียญก็ขึ้น ก็ใช้ใช้กำลังทรัพย์ไปนิดหน่อยนะครับ เพิ่มเข้าไป อ่ะ มาดูนะครับ ไอเทมผมของของผมนะครับ ก็คุณจะต้องกดเข้าไป login ให้มีคำว่า my account ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ plant อ่ะผมมีต้นไม้ประมาณนี้แล้วนะครับ ไอ้ต้นที่คำว่า farming ก็แสดงมันฟาร์มอยู่ คือต้องแยกนะ ถ้าฟาร์มอยู่ก็จะเอามาขายไม่ได้ ถ้ายังไม่ฟาร์มก็คือขายได้นะครับ ผมก็ทำการเก็บต้น buff นะครับ แล้วก็ต้นน้ำแข็งอะไรของผมมั่วไปหมดนะ ก็จะสังเกตนะครับ มี uncommon แล้วก็ rare อีกสามต้นนะครับ ส่วนต้นแม่ผมจะเป็นต้น นี้ที่ผมเปิดได้ เออ นี่ผมมีดวงขึ้นมานิดก็คือเปิดได้ต้น light ที่เป็นไอตัวของ mythic นะครับ อ่ะก็อย่างน้อยก็ต้นแม่ถึกไว้ก่อน อย่างอื่นก็แต่จะมีต้น buff ไปทำไมไม่รู้ อยากย้ายต้น damage นะจริงๆแต่ damage ก็แพงเกินงบไปหน่อยหนึ่งละ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยต้นสุดท้ายค่อยหาว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ตอนนี้เข้าเรื่องว่าคุณจะขายยังไงนะครับ เวลาขายก็อย่างแรกคือคุณจะไม่สามารถขายที่ต้นที่ฟาร์มได้นะ กดเข้าไปแบบนี้ก็จะไม่มี แต่ถ้ากดแบบนี้ก็จะมี sell เห็นไหม เราจะขายอันดับแรกแต่ทีนี้ผมจะทดลองทำการขายสักสองสามวันดู ผมก็เอาต้นนี้ขายแล้วกันนะ ตอนนี้ผมจะเก็บไว้เพราะเอาไปฟาร์มก็ได้ก็สองวันสองวันได้ตังค์นะครับ โอเค ก็แบบนี้วิธีการจะตั้งขายก็ต้องดูราคาตลาดแล้วก็ราคาที่เรายอมรับได้นะทุกคนก็กดเข้าไปในตลาดแล้วก็ อ่ะเมื่อกี้เราเป็นต้น rare นะไปหามาแล้วกันนะครับ ต้น rare แล้วก็ กดเข้าไปในธาตุแต่ตัวนี้ธาตุลมเนาะ เอา water ครับธาตุ water ธาตุ water ไปเปรียบเทียบก่อนนะก่อนขายนะครับ อย่าลืมนะครับ ว่าจะต้องเปรียบเทียบราคาที่ อ่ะอยู่ประมาณยี่สิบเก้าเหรียญ ครับยี่สิบเก้าเหรียญยี่สิบเก้าเหรียญต้องดูก่อนนะว่ามันขายไปยังนะ ไม่ใช่ว่าไปตั้งยี่สิบเก้าเหรียญแล้วยังขายไม่ได้อันนี้ขายยังขายได้อยู่นะครับเนี่ยบางอันมันเป็น bug ไง เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็น bug ก็คือเขาขายไปแล้วล่ะนะครับ เนี่ยขายไปแล้ว แต่มันยังยังโชว์อยู่แสดงเป็น bug อยู่คุณอย่าไปตั้งราคาตามนี้นะ ต้องตั้งราคาที่คุณมีคู่แข่งอยู่ดู damage ดูอะไรก็แล้วแต่ราคานะ ดูค่าฟาร์ม นะครับ ถ้าคุณดีกว่าเขาคุณก็อยากขายเร็วก็ไปตั้งให้ข้างหน้าเขาอะแต่ถ้าคุณคิดว่าของเดี๋ยวเขาขายออกแล้วคุณเป็นคิวต่อไปก็ตั้งเรียงลำดับไปให้ถูกนะครับ อ่าดูนะครับนี่ แสดงว่าผมเนี่ยประมาณยี่สิบเก้านี่แหละที่ซื้อมาเมื่อกี้นะครับ อ่ะผมจะตั้งเป็นปสักตั้งเผื่อไว้นะแต่ตอนนี้ผมตั้งไปหกสิบ ห้าสิบแล้วกันอ่ะนี่คือว่าขายยากหน่อยนะ ถ้าขายไม่ได้ไม่เป็นไร อ่า ตั้งแบบนี้ครับ ถือว่าเป็นการสอนการตั้งค่าแล้วกันนะครับ ว่าจะต้องไปดูตลาดแล้วก็ดูว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะต้นที่อยู่ข้างหน้าเรานะ แล้วก็ไล่ไล่ไปเรื่อยนะครับ ก็ตั้งอย่างนี้ไม่ยากนะครับ ไม่ยากทุกคนขายได้ ผมเคยขายต้นหนึ่งเมื่อตามสมัยที่ว่าต้นละห้าหกหมื่น <laughs> นานมาก นานจนจำความไม่ได้นะสิ อ่า เห็นไหมได้แล้ว ทีนี้มันจะเป็นสถานะยังไงที่หน้าของตัวฟาร์มของเรานะครับ โทษทีดูในนี้ที่หมายเขานะครับ แล้วก็ land โด plant นี่ก็ขึ้นสถานะว่า for sale นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ทำอะไร ก็ไปปลูก แต่ปัญหาของผมปลูกไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าผมไม่มีกระถาง <laughs> ตังก็ไม่มี โอเค ก็ไม่เป็นไร แต่สองวันได้ตังก็มาจริงๆ ก็ถ้าสองวันได้ตังเราก็มาลบพวกนี้ก็ได้นะ มันสี่สิบแปดลบตัวนี้ไปดีกว่า ผมว่า อ่ะ เราจะไม่ drop เมล็ดสักสองวันนะ รีมูฟนะเนี่ยวิธีการรีมูฟด้วยแล้วกันนะครับ สมมติคุณจะมาปลูกแทนต้นนี้หรือซื้อมานะครับ แล้วก็อยากปลูกแทนก็แบบนี้กดเข้าไปแล้วก็กดเลือกต้นไม้นะครับ เลือกต้นไม้ เลือก land ก่อนแล้วเลือกต้นไม้นะ แล้วก็ถอยไปแล้วก็กดแล้วก็เลือกกระถางใส่กระถางนี้ไปก่อนนะ จริงๆเราต้องใส่กระถางนี้เพื่อจะ drop เมล็ดนะครับ โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ drop เมล็ดนะ กระถางนี้อย่าลืมนี่ดูตามนี้นะครับเนี่ยแล้วกระถางนี้ใช้ได้ สามสิบ วัน คุณก็ฟาร์มยาวๆไปเลยนะครับ ใช้ หนึ่งร้อย แอล อี แต่กระถางนี้เหมาะกับต้นเช่านะ เพราะต้นเช่าจะไม่ drop เมล็ดนะครับ แล้วก็มันก็หายไป สาม วัน หก วันมันหายไปไง ดังนั้นต้นเช่าใช้กระถางนี้ต้นที่คุณซื้อมาจาก NFT อ่ะต้นเป็นต้นไม้ที่เป็น NFT อ่ะใช้กระถางนี้นะจะ drop โอกาส drop เมล็ด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำคัญตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะครับผม แต่อันนี้ผมใช้ผมใส่กระถางนี้เพราะผมไม่มีกระถางนะผมไม่มีตังค์ค่อยใส่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนครบฟาร์มครบสองวันก็ค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับอ่ะนี่วิธีการไม่ยากเห็นไหมทุกคนผมก็มีตอนนี้ ตอนนี้ผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่กับอีกต้นหนึ่งห้านะครับ แล้วก็ขาดอีกหนึ่งต้นหนึ่งต้นนี้ผมอาจจะรอถึงแม้สิบวัน ถ้าไม่ถึงอาจจะต้องเติมตังค์สักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะมาให้ได้อีกหนึ่งต้นแล้วก็เข้าไปโคลนนะ โอเค บริหารจัดการดีทุกคนการลงทุนมีความเสี่ยงอย่าลืมนะครับ อย่าเชื่อผมทุกอย่างต้องศึกษาก่อนนะครับผมพวกเราตามนี้ขอให้ทุกคนลงทุนแบบแล้วโชคดี lucky ทุกคนนะ แค่นี้แหละ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหน่อยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับผม